นี่คือวันเกิดปีสุดท้ายของแพนด้า หมาที่อยู่กับเรามาตลอดเกือบ10 ปี ปีนี้แพนด้าอ่อนแรงไปมาก แต่ก็ยังยิ้มให้เราเหมือนเดิม หัวใจเขาเริ่มทำงานช้าลง อยากให้เขามีความสุขในวันที่ยังอยู่ ปีนี้ไม่มีเสียงดัง ไม่มีของขวัญหรู มีแค่เสียงที่เราพูดเบาๆกับเขาว่าสุขสันต์วันเกิดนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่กูมีเรื่องจะแจ้งนะคะ แพนด้า ป่วยหนัก เขาจะอยู่กับพวกเราอีก ไม่นานแล้ว ตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมาเขาอยู่กับเราทุกวัน ตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาจนถึงวันนี้ ขอบคุณที่เกิดมานะแพนด้า ไม่รู้ว่าต่อไปนี้จะเป็นยังไง แต่ปีนี้จะจดจำแพนด้าไปตลอดชีวิตนะ แพนด้าไหวไหม
พี่กุ๊กคะพวกหนูขอมาลาแพนด้าครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
แพนด้าจะไม่อยู่กับพวกเราแล้ว บอกว่าแพนด้าจะอยู่ ไม่รู้อ่ะ จะอยู่ได้แค่ ไม่ถึงอาทิตย์หน้ามั้ง แพนด้าอยู่กับเราเกือบ10 ปีแล้วอ่ะ ขอทุกคนช่วย บอกลาแพนด้าครั้งสุดท้ายได้ไหม วันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดแพนด้า ครั้งสุดท้าย ขอให้ทุกคนช่วยร้องเพลงแพนด้าหน่อยนะ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
หลับให้สบายนะไม่ต้องเจ็บแล้ว ขอให้แพนด้ามาเกิดเป็นลูกพี่กุ๊กนะ ขอให้แพนด้าหลับให้สบายนะ มีความสุขนะหนู ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยแล้วนะ
หลับให้สบายนะแพนด้า
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตนะแพนด้า